ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาง้อ
ทำไมอ่ะ เล่นมือถือเขาทำไมอ่ะ มา
ทำไม
เล่นมือถือเขาทำไม
มันจะเล่นไม่ได้
ทำไม
มั่นใจนะว่าไม่มี
ชัวร์ เขาจะมีอะไรในมือถือเขา
ฮัลโหล
ฮะ
แล้วนี่หมายความว่าไง ฮะ หมายความว่าไง
ก็มานั่งคุยกับเขาดิ
ไม่ให้คุยอะไรก็คุยไปสิ
A few moments later.
หายงอนเขายัง หายยัง หายยัง
ไม่
เขามีอะไรจะบอก
ไปนอนห้องเล็ก ไปแล้วไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาง้อ
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะวันนี้นะฮะปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์นิดๆหน่อยๆก่อนนอนนะฮะเดี๋ยวปอนจะลองเซฟรูปแฟนเก่าจากใน Facebook นะฮะมาไว้ในมือถือของปอนนะฮะเดี๋ยวเราจะมารอดูนะถ้าพี่อานนท์เนี่ยเห็นรูปแฟนเก่าปอนในมือถือนะเขาจะว่ายังไงนะครับนี่นะฮะทุกคนปอนได้เซฟรูปแฟนเก่าไว้ในมือถือ ประมาณ 7-8 รูปเนาะก็ เดี๋ยวปอนขออนุญาตเซ็นเซอร์นะฮะเพราะว่า จะไม่เป็นการพาดพิงถึงเขานะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อกันเลยนะฮะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะฮะปอนฝากทุกคนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ปอนด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับ
A few moments later.
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ก็จะอาบน้ำแล้วเหมือนแห
อะไร
อาบน้ำชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง
เขาหล่อไหมผมทรงเนี้ย
ไม่หล่อเลย
ทำไมอ่ะ จูบก่อนนะ จูบดีๆ หอมก่อน
ไม่หอมเหม็นมากไม่อาบน้ำ
อาบแล้ว
จริงว่าอาบน้ำแล้วจริงเหรอ
อาบตอนเย็นอ่ะแต่ก่อนนอนยังไม่ได้อาบ
เหม็นแล้วไปอาบน้ำเลย
เหม็นอะไร
เป็นหัวแล้วเนี่ย เป็นหัวแล้ว
โดยข้อนะ มันแตกนะ
ไม่แตกหรอก
เอ้ย เสียวหู
เสียวอะไร
เสียว เข้าไปเข้าห้องน้ำก่อน
นี่ไง
ทำไมอ่ะ ไม่ได้มือถือเขาทำไมอ่ะ มา
ทำไม
เล่นมือถือเขาทำไม
มันจะเล่นไม่ได้
ทำไม
ฮะ
ทำไม
แล้วทำไมถึงเล่นไม่ได้ล่ะ
ก็ตัวปกติตัวไม่เคยเล่น
ทำไมมีอะไรบ้าง มีอะไรถึงเล่นโทรศัพท์ไม่ได้
เดี๋ยวเขาขอเล่นเดี๋ยวเขาขอเล่นกัน อะไรเริ่ม
ฮะ ทำไมถึงเล่นโทรศัพท์ไม่ได้มีอะไรเปล่า
มีอะไร
ฮะ
ไม่มี
เปิดโอกาสให้พูด
มีอะไร
ไม่รู้
หึ
เปิดโอกาสให้พูดมีอะไรบ้างในโทรศัพท์
ก็คิดอยู่ว่ามีไหม
มีอะไรบ้าง
จำไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้
ไม่มี แล้วจะให้มีอะไร
รู้
มาก่อน
ไม่ให้ บอกมาก่อน
บอกว่าอย่าง
บอกมา
ว่าอะไร
มีอะไรบ้างในโทรศัพท์
ไม่มี
มั่นใจนะว่าไม่มี
ชัวร์ เขาจะมีอะไรในมือถือเขา
ไม่รู้
ฮะทำหน้าทำตาอะไรอย่างนั้น จริงจังอะไรเนี่ย จะนอนแล้วจริงจังให้หยัง ฮะ
ไม่รู้
โอ้ เอามาก่อน
ไม่ให้ อยากทำแล้วก็ไปทำ
แล้วทำอะไร
รู้
แล้วเธอเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วเป็นอะไรแล้วงอนเขาทำไม เขาทำอะไรผิด ฮะ
แล้วนี่หมายความว่าไง ฮะ หมายความว่าไง คิดถึงเหรอ
คิดถึงอะไร
ฮะ คิดถึงเหรอ
เราไม่ได้งอนเขาจริงหรอกแค่ save ไว้เฉย
ไม่ได้เล่น
ๆก็เขาแค่ save ไว้เฉยๆเนี่ย
ไม่ต้องมาเล่นกับเขา แล้วแต่ไม่ต้องมาอวด
โอ้เบียร์ จะโดนหน้าเขาอยู่แล้วตีนอ่ะ
แล้วไงโดนเลยให้มันโดนไปเลย ไม่อยู่คุยได้แล้วไปนอนห้องอื่นดีกว่า นอนนี่นะวันเนี้ยไปนอนห้องเล็ก ไปแล้วไม่ต้องมาคุยไม่ต้องง้อ
ไอ้
ปล่อย เรามาคุย
เขาก็แค่เซฟไว้เฉยๆเขาไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย เนี่ย
พอ วันนี้ไปนอนห้องเล็ก ไป ดึงมาทำไม
งอนเขาทำไม
ดึงมาทำไม
ก็งอนเขา
จะไปนอนห้องเล็ก
ไม่เอานอนนอนนอน
ไม่นอน
แล้วงอนเขาทำไม
ไม่รู้ จะไปนอนห้องเล็กมา
ไม่เอา
จะไปนอนห้องเล็ก
นั่งลงก่อน
ไม่นั่ง
นั่งลง
ไม่นั่ง ดึงเข้ามาทำไมห้องนี้
ไม่เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง ไม่งอนเขานั่งลง
นั่งทำไม ทำไมต้องนั่ง
นั่งลง
ทำไมต้องนั่ง แล้วแต่
ไม่มี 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 มาเนี่ย มาหาเขามาคุยกับเขา
คุย
เนี่ย
อะไร
มาเนี่ย
ทำไม จะนอนแล้ว
นอกเนี้ย
เออ
เอาให้มาคุยกันก็ไม่มา
ไม่คุยคุยอะไรล่ะ
ก็มานั่งคุยกับเขาดิ
ไม่ให้คุยอะไรก็คุยไปสิ แล้วแต่ไม่คุยก็ไม่ต้องคุย จะไปนอนห้องเล็ก
A few moments later.
เบบีครับ เบบี หาย หายงอนเขายัง หายยัง หายยัง
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
เขามีอะไรจะบอก
ไม่ต้องมาบอก
เขามีอะไรจะบอก
ไม่ต้องมาบอกให้ฟัง
เขาจะสารภาพกับ
ไม่ต้องมาสารภาพ
เขาจะสารภาพฟังนะ ฟังนะ <coughs> ยิ้มก่อน ถ้าตัวไม่ยิ้มเดี๋ยวถ้าตัวไม่ยิ้มเขาจะไม่บอกตัว
ยิ้ม
ยิ้มก่อน ไง นิ่งทำไม
ไม่รู้หรอก ไม่ต้องมาหวานไม่ต้องมาอยู่กับเขา แล้วอะไร
ก็เขาตลกไอ้หมีอ่ะ ก็เขาแกล้งไอ้หมีไง
ต้องมาแกล้งแล้ว
ก็เขาแกล้งเซฟรูปแฟนเก่าไง
ถ้าไม่ไปส่องก็คงไม่ไปเซฟรูปแฟนเก่ามาหรอก
ไม่จริง
ไม่จริงได้ไง
ไม่ทะเลาะกับเขาไม่เอาเขาขอโทษ แล้วเขาขอโทษ
ขอโทษแล้วไง
งอนงอนหายงอน
ไม่หาย
หายหายหาย
ไม่หาย
หายหายหาย
แล้วแต่เลยจะนอนละ ไม่ต้องมาถ่าย